พามาเบิ่งแมวออกลูกนะคะเนาะ แมวยายใสนะคะ แม่เขานี่เป็นสีสามสีนะคะนะ สีดำ สีส้ม สีขาว แจมนิดๆ ออกลูกเมื่อวานนี่ค่ะ ออกช่วงกลางคืนนะคะเนาะ ออกสามโต โอ้ย อีหล่า เบิ่ง อย่าทับลูก นี่ ลูกของเขากำลังกินนมอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวน้อยๆ สองตัวนี่ นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่พี้ค่ะ อีกตัวหนึ่ง เอ้า มานอนเอาลูกเป็นหมอนซะบ่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ เอ๊ะ ตัวน้อยๆ หนึ่งค่ะ ตาบ่ทันมื่นเนาะค่ะเนาะ ตาของเขาบ่ทันมื่น เพราะว่าออกเมื่อคืนนี่ ออกมื้อวานนี่ มื้อคืนก่อนนี่ ออกมื้อนี้มื้อที่สองเนาะค่ะเนาะ ตัวน้อยๆ หนึ่งค่ะ น่าฮัก ลูกตัวขาว สีขาวเทา อีกสองตัวนี่ สองตัวนี่เป็นอะไร เดี๋ยว ยายใสเบิ่งก่อน โอ้ ลูก โอ้ย ตัวน้องสีนั่นบ่เนาะนี่เนาะ ตัวนี้ก็สีแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สีเทาๆ ปนขาวนิดนึง มีสามตัวค่ะ แมวเขาสิบ่ออกหลายดอก เขาสิออกแค่สองกับสามนี่ล่ะ ยายใสบ่ทันเห็นออกหลายจักเทื่อ นี่ ไอ้ตัวหนึ่งสีเป็นสีดำๆ จักหน่อย บ่คือแม่จักตัวเนาะค่ะเนาะ บ่คือแม่จักตัว ให้ลูกกินนมอยู่หั่น เพิ่นให้ลูกกินนมเพิ่นอยู่ ไคอยู่ นางก็เลี้ยงลูกเป็นอยู่ดอก ก็ไคอยู่ แต่ว่าก็ทับแต่ลูกให้ย้านตายเนาะ นี่นะเนาะ นี่ นี่ เพิ่น เอา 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 ตาบ่ทันมื่นเนาะค่ะเนาะ เอา เอา โอ้ ให้ลูกกินนมอีหล่า ให้ลูกกินนม ให้ลูกกินนมตั๊ว อย่านั่น ลูกสิหิวตายเด้ บ่ให้ลูกกิน เอา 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 เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ เอา หงายท้องปังงางอยู่ เอา ลูกแล้วบาดนี้ เอา ทับลูกบาดนี้ ทับลูก เบิ่งอีหล่า อย่าทับลูกแม่ล่ะ ลูกสิตาย เสร็จแล้ว โอ้ย แม่ก็ได้ เอา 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 ยามจังนึงก็หันนั่นลูกอยู่ โอ้ย เอา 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 ตัวนี้มันทับตัวนี้ บัดเอาขี้แปดแล้วแปดแล้วบาด โอ้ย เอา <laughs> เอา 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 โอ้ย ยายใสเห็นแมว บ่เคยเห็นแมวตัวน้อยปานนี้เนาะ ถึงสิออกมา ออกใหม่ๆ ก็บ่น้อยปานนี้นะ สิใหญ่กว่านี้อยู่นะ ยายใสว่า เอา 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 แมวตัวนี้เขาเป็นแมวที่ เป็นแมวเรียบร้อยจักหน่อย ขี้อ้อนแมวนี่ ตัวแม่เขานี่เนาะ เดี๋ยวเนาะ มาอยู่นำยายใสปีกว่าแล้วจ้ะ แมวผู้ใดบุเนี่ย มาอยู่นำยายใสเนาะ ยายใสก็เลี้ยงไว้นะ มันบ่หนี ไล่หนีปานใด มันก็บ่หนี ยายใสก็เลย อ้าว อยู่นี่ก็อยู่ซะ เขาอยากอยู่นำเฮา ก็เลย เอ้ย อยู่นี่ก็อยู่ มีก็ให้กิน บ่มีก็บ่ได้ให้กิน ก็แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ ยามมีก็ให้กิน ยามบ่มีก็ แต่ว่าช่วงนี้เขามีลูกก็ เขาสิกินเก่งจักหน่อย มีลูกเขาสิกินเก่งเนาะ เนาะ เอา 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 เอ้ สีขาวดำ เอ้ย สีขาวเทา แล้วก็สีอันมาหุยมาไฮคือแม่เขาตัวหนึ่ง อันนี้ก็สีเทาสลับขาวนิดนึง สีบ่คือกัน สงสัยพ่อสิหลายโตเด้นี่ สีบ่คือกัน เอา แต่เก่านี่ยายใสก็แมวมักมาอยู่บ้านยายใส เป็นหยังบุ ยายใสใจดีบ่ <laughs> เพราะว่าแมวมักมาอยู่บ้านยายใส ตอนยายใสมาอยู่นี่ใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ปลูกบ้านได้ 8 ปีแล้วปะ ปลูกบ้านหลังนี้นะจ๊ะเนาะ แมวสิมาอยู่ 10 โตก็อยู่พร้อมกันเลย ว้าด ปานสถานเลี้ยงแมวบัด มันมาเองเนาะ ยายใสบ่ได้เลี้ยง มันมาเอง เพราะยายใสบ่มักเลี้ยงแมว ยายใสมักเลี้ยงหมา แต่ว่ามันมาอยู่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็เลย พอได้กัดงู กัดงู กัดตะขาบอิหยังให้เฮาดีดี ขี้เข็บแมงงอดนี่บ่มี คันบ่มีแมวนี่งูหลายเป็นหยัง มีแมวนี่งูบ่มีก็ดีเป็นอย่างหนึ่งเนาะ เนาะ กัดงู ปลอดภัย หนูงูบ่มีเลย เอ้า เพิ่นอยากมาอยู่ก็เลี้ยงเพิ่นไว้ เพิ่นไปก็เรื่องของเพิ่น เฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะ เพิ่นมาพึ่งเฮา เฮาพึ่งเพิ่น เลี้ยงกันไป ดูแลกันไป เฮาก็บ่แม่นว่าคนใจร้ายเนาะ คันคนใจร้ายเขาก็เอาไปโพดพุ้นแหล้ว ยายใสก็ย้านบาป เอ้า อยากอยู่ก็อยู่ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ดูแลกันไป นี่เด้อพุ้นน่ะ เอ้ย ตัวนี้สงสัยออกก่อนเนาะ ตัวขาวๆ เทาๆ นี่ เพราะว่าแข็งแรงกว่าซุมนั้น ซุมนั้นนั่นเป็นน้องออกทีหลังน่ะนี่ อันนี้ออกก่อนนี่ เพราะตัวนี้รู้สึกว่าขนเขาจะแห้งกว่า อันนั้นขนเปียก เดี๋ยวได้ใหญ่ๆ มาค่อยสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอ้า ทับลูกแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย เอาขาทับมันเนาะพุ้นน่ะ คอ โอ้ หายใจออกแล้วเนาะ โอ้ย เอาขาจั่งซี้ลูก อย่าทับลูกแม่ล่ะ เออ เอานมให้ลูกกิน ลูกจะได้แข็งแรง เข้าใจบ่ ดูเบิ่ง เบิ่ง หั่น หั่น เออ ฮักลูก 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 กอดลูกแล้ว เพิ่นกอดลูกแล้ว เอ้ย ไอ้จ้า เอ้ย เอา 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 จ้า เอา แม่ก็ได้เอาขาทับลูกไว้ เพิ่นกอดลูกว่าจะไป เอ้ย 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 นั่น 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 เอาคนละเต้าละเต้าเลย เออ เอาตัวนี้คือทับตัวนี้ ตัวนี้เป็นจั่งใดล่ะบัด ทับแฮงในลูกก็สินั่นนี่ ลูกยังน้อยอยู่นะ มึงบักละ เอ้ย อีหละ มึงให้ลูกกินนมนะลูกเนาะ อ้าว ตีลังกา หงายทวน โอ้ย ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ค่ะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวใหญ่ ให้นางใหญ่กว่านี้ ยายใสสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ ให้นางใหญ่แข็งแรงกว่านี้ก่อน ตอนนี้นางได้ 2 มื้อแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาติดตามยายใส ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ